หาอะไรดีๆมาป้ายยาทุกคนอีกแล้วครับ กับเครื่องดูดฝุ่นไร้สายราคาไม่กี่ร้อย แต่คุณภาพเกินราคาไปไกลมาก ผมบอกตรงๆว่าผมเนี่ยสั่งมาโดยที่ผมไม่ได้คาดหวังอะไรมันมากเพราะราคามันไม่กี่ร้อยเท่านั้นเอง แต่พอผมใช้เท่านั้นแหละผมรีบทำคลิปมาบอกทุกคนเลยครับ เครื่องก็จะเป็นเครื่องไร้สายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะมีช่องชาร์จอยู่ตรงนี้ซึ่งเขาแถมสายตรงนี้มาให้ด้วย นี่คืออุปกรณ์เสริมของเครื่องดูดฝุ่นเมื่อกี้นี้ ราคาไม่กี่ร้อยนะเนี่ยไส้กรองฝุ่นตรงนี้ก็สามารถถอดออกมาได้เดี๋ยวถอดให้ดูนะถอดตอนนี้นี่ฝุ่นคลุ้งแน่นอนเดี๋ยวผมแกะเครื่องที่มีฝุ่นเอามาเทกองตรงนี้ไว้นะครับและไส้กรองของมันก็สามารถถอดเอาไปล้างได้เหมือนกันอันนี้ดีเวลาประกอบใช้งานก็ง่ายๆมันจะมีล็อกอยู่แค่นี้เลยครับเดี๋ยวดูกันเลยครับ เห็นไหมครับว่ามันสะดวกสบายกับเรามากๆเลยถ้าคุณอยากจะมีแปรงที่หัวก็เอาอุปกรณ์เสริมมันมาเสียบได้แบบนี้เลยหรือคุณอยากจะประกอบเป็นหัวแบบนี้เพื่อเอาไปดูดพื้นก็ยังได้เลย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ถูกดูดก็จะมาเก็บอยู่ในนี้แกะออกแล้วก็ไปเทง่ายๆแบบนี้เลยนี่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าราคาไม่กี่ร้อยและอีกหนึ่งสถานที่ที่มันเหมาะมากๆกับเจ้าเครื่องดูดฝุ่นไร้สายตัวนี้คือ ใช่แล้วครับมันสมควรที่จะอยู่ในรถนั่นเองบางทีคือมีฝุ่นเยอะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องลากเครื่องดูดฝุ่นอันใหญ่ที่มีสายมาดูดเพราะว่าบางทีเราแค่ อยากจะดูดในเฉพาะจุดที่เราอยากจะดูดนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองครับและที่สำคัญคือเห็นไหมครับอยู่ด้านหลังของผมบ้านใครมีลูกแน่นอนครับจะต้องมีการกินบนรถหรือของกินเศษฝุ่นต่างๆเยอะแน่นอนผมก็จะเอาไปทำความสะอาดคาร์ซีทนั่นแหละครับ คือมันเหมาะสมมากกับการอยู่บนรถมันไม่เกะกะด้วยครับและคุณก็จะสามารถดูดฝุ่นได้ทุกที่ทุกซอกทุกมุมเลยครับเพราะมันไร้สาย สะอาดกริบ และผมก็ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากความคุ้มค่าในราคาไม่กี่ร้อยของเจ้าเครื่องดูดฝุ่นไร้สายตัวนี้ครับผมปักตะกร้าไว้ที่ด้านซ้ายล่างมุมนี้แล้วราคาเต็มของมันคือ 2,995 แต่ราคาที่ทุกคนเห็นนะแย่งกันเลยนะครับผมบอกเลยโคตรดีในราคาไม่กี่ร้อยคุ้มครับส่วนผมขอไปทำความสะอาดต่อก่อนนะครับ ไปสิครับเดี๋ยวมันหมดก่อน